สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า ต๊ายชนบทมาแล้วเพื่อนๆ วันนี้มาเข้าสวนตอน 4 โมงครึ่งนะคะ 4 โมงครึ่งก็ 4 ทุ่มครึ่ง ไลฟ์สดเสร็จ 3 ทุ่มกว่าๆ แล้วก็ตอบคอมเมนต์ FC เสร็จแล้วก็มา แฟนยายมาเก็บของออกหมดแล้วนี่ ตรงที่ยายทำความสะอาดเนาะ ยายจะมาขุดพวกผักหรือว่าดอกไม้อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในสวน เดี๋ยวยายจะขุดออกไปปลูกข้างนอกเนาะ เสียดายมันก็เลยจะขุดไปปลูกข้างนอกเนี่ย ไอ้นี่ก็คือดอกหางสุนัขจิ้งจอกหรือว่าอะไรเนี่ย ยายก็จะขุดออกเนาะ เสียดายมัน ถ้าแฟนยายตาพรวนดินมามันก็ไปหมดเนาะ ก็เลยเสียดาย เนี่ย ตรงนี้จะพรวน นี่ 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 นี่ด้วยนี่ แต่พวกนี้นะ รากมันยาวๆ เพื่อนๆ รากมันยาวมากเลย แต่ก็เสียดายก็เอาไปขุดๆ ถมๆ ไว้ดู เมื่อตอนกลางวันยายก็ขุดไปเยอะแล้ว ดอกอย่างอื่นนะ เมื่อตอนกลางวันยาย ดูดิ นี่ ดูดิ ดูรากเพื่อนๆ ซื้อเขานะ ต้นหนึ่งนี่ก็เป็นร้อยนะ เนี่ย ไอ้ดอกตัวนี้นะ บ้านยายไม่มีราคาเลย อันนี้ก็ขุดๆ ไป เอาไปปลูกดู มันขึ้นก็ขึ้น มันไม่ขึ้นก็ไม่ว่ากันเนาะ อันนี้ให้มัน นี่ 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 ตั้งสามต้นเนี่ย ต้อง คือว่าในสวน ใน ตรงนี้มันมีสิทธิ์ ตรงนี้มันมีสิทธิ์ขึ้น เพราะว่าดินมันไม่ค่อยมีหญ้าเนาะ จริงๆ แล้วเพาะจากดอกมันก็ขึ้น เพาะจากเมล็ดนะมันก็ขึ้นดีนะ ไอ้ดอกนี่นะ แต่ว่ามัน หน้าบ้านนะมันหญ้าเยอะ มันก็เลยไม่ค่อยขึ้น แต่อยู่ในนี้มันดินเยอะ มันก็เลย มันไม่ค่อยมีหญ้านะ อยากจะเสียดายมันนะ ดอกก็สวยนะ เนี่ย <laughs> มีคนเคยเห็นนะ นึกว่าใบมันสำปะหลัง <laughs> นี่ ขุดออก กล้องอาจจะสะเทือนหน่อย อย่าว่ากันนะเพื่อนๆ ถือมือหนึ่งขุดมือหนึ่งเนาะ อยากให้เห็น นี่ก็ไปขุดๆ ถมๆ ไว้ แถวๆ หน้าบ้าน เนี่ย มาตอนกลางวัน ตอนกลางวันยายทำแถวนี้นี่ เห็นไหม หมดเลยแถวนี้ ไอ้ตะข่ายตรงนี้ ต้นพริกต้นอะไรตรงนี้ก็เอาออกหมดแล้วนะ นี่ ดอกไม้แถวๆ นี้ก็ขุดหมดแล้ว นี่เดี๋ยวจะขุดอีก นี่ยังเหลืออยู่ หลงเหลืออยู่นี่ เดี๋ยวจะขุดไปปลูกให้มันหมด มีอีกดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกไม้ เดี๋ยวมาขุดตรงนี้ก่อน แถวๆ นี้ยายเห็นอยู่นะ ดอกไม้อยู่ไหนนะ เนี่ย เดี๋ยวขุดตัวนี้ก่อน ไปปลูกที่อื่นก่อน ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาไว้ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวแฟนยายพรวนดินมันก็ไปหมดเนี่ย ไอตัวเนี้ย โอ้ย จะขุดวันนี้หรือพรุ่งนี้ดีวะ เนี่ย คืนนี้มันจะหนาวอีกแล้วเนี่ย มันจะรอดไหมอะ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย มันเจอหนาว แล้วพรุ่งนี้ก็ติดลบอีก พรุ่งนี้จะรอดไหม มันเหลืออยู่สามต้น เดี๋ยวยายจะขุดไปลองถมๆ ดูแถวโน้นนะ ตรงนี้มันตรงที่เขาพรวนดิน ตรงนี้อากาศก็จะติดลบอีก ขุดๆ ไปถมๆ ไว้ก่อน ดูก่อน มันจะรอดไหม โอ้ย เพื่อนๆ ยายจะถ่ายให้ดู นี่ มันจะรอดอะไรล่ะ ดู นี่ <laughs> เห็นไหม หนู เดี๋ยวยายไปหาอะไรมาดักก่อน เพิ่งกินไปหยกๆ นะเนี่ย นี่ กินรากไปหยกๆ เดี๋ยวไปหาไอ้นั่นมาดักหนูก่อน นี่ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปปลูก อันนี้ไปปลูกก็เดี๋ยวจะเนี่ยมาทำการถอนหญ้าออกจากหน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่ ยายถางๆ แล้ว เอาจอบถางๆ แล้วข้างบนเนี่ย ได้แค่เนี้ย เดี๋ยวจะถางอีก ในนี้ถางไม่ได้ ต้องเอามีดแสะๆ หรือว่าจะถางได้ก็เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเกิดหน่อไม้มันยังไม่ขึ้นมันน่าจะได้นะ เดี๋ยวยายจะลองเอาจอบถางดูเนาะ ได้อยู่หรอกนะเพื่อนๆ ง่ายดี เร็วดี เพราะว่าหน่อไม้มันยังไม่ขึ้นเนาะ รออีกหน่อยมันถางไม่ได้ หน่อไม้โผล่มามันก็ หน่อไม้ฝรั่งโผล่มาก็ถางไม่ได้ ตอนนี้มันถางได้อยู่นี่ นี่ก็ดอกไม้นะนี่ เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมาเอาคราดมาลากไอ้ เอาออกเนาะ เดี๋ยวยายขอเอาอันนี้ไปปลูกก่อน ไปปลูกแถวแถวผักนู่นน่ะ ตรงโน้นที่ยายว่าจะไม่ถอนออก จะไม่ไถเนาะ แถวแถวกะหล่ำดาว <laughs> นี่ ได้ดอกไม้หลายอย่างเลย สามอย่างนะเนี่ยเพื่อนๆ ดอกไม้นี่ อันนี้ก็เราไปขุดๆ ถมๆ ทิ้งไว้หน้าบ้านเนาะ นี่ มา เดี๋ยวจะทำตรงนี้ก่อนให้มันเสร็จเหลืออีกหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวจะได้ไปปลูกดอกไม้หน้าบ้านกัน ปกติยายไม่เคยทำแบบนี้เนาะ ยายเคยแต่เอามีดแงะแงะ แต่อันนี้เราเอามีดแงะไม่ไหวแล้ว มันเยอะเกิน หญ้ามันขึ้นเยอะเกิน ทำไม่ทัน ทำแบบนี้ก่อน มีดแงะ เดี๋ยวค่อยเอารอบสอง เอามีดมาขุดนะ เอามีดมาขุด เดี๋ยวค่อยทำรอบสอง อันนี้ไม่ไหวแล้ว มันเยอะเกิน ถางๆ ไว้อย่างนี้ เดี๋ยวเอาคราดมา หรือว่าจะเอาไว้อย่างนี้ ไม่แน่ แต่ก่อนยาย ตอนยายปลูกใหม่ๆ ขุดหลุมลึก 50 เซนนะ ตอนนี้ไม่มีหลุมแล้ว <laughs> ดินมันถมไปถมไปเรื่อยๆ <laughs> หรือว่าจะเอาไว้อย่างนี้ แค่เอาคราดมาโกยๆ แต่เศษออกเนาะ โกยๆ แต่เศษออกแล้วเอาดินไว้งี้แหละ ทำลวกๆเอาเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาทำใหม่อีกรอบนึงเนาะ อันนี้เอาลวกๆเอา ทำลวกๆง่ายๆเอาเนาะ แค่นี้แหละเพื่อนๆ 5 โมงแล้วนี่ ไป เดี๋ยวยายจะไปปลูกดอกไม้อีก ต้องไปปลูกดอกไม้อีกเนาะ นี่ พรุ่งนี้อากาศจะหนาว วันนี้ต้องรีบหน่อย รีบทำ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วสวนยายเนาะ แล้วน่าจะเป็นวันจันทร์ แฟนยายจะมาไถดินเนาะ เนาะ ใกล้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ไป คิดถึง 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 เจอกันใหม่คลิปหน้า